พันธุ์ต้นหมากไม่มีชื่อเรียก แต่จะแบ่งตามลักษณะของผล คือผลกลมแป้นและผลกลมรี หรือแบ่งตามลักษณะของทรงต้น ก็จะแยกเป็นพันธุ์ต้นสูง พันธุ์ต้นเตี้ย และพันธุ์ต้นกลาง หมากเป็นไม้ยืนต้นที่จัดอยู่ในวงศ์ของปาล์ม มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนของทวีปเอเชีย โดยเฉพาะในแถบเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นิยมปลูกมากที่มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไทย เมียนมา ไปจนถึงบังคลาเทศ อินเดีย และศรีลังกา ผลหมากมีสารจำพวกแอลคาลอยด์ ซึ่งมีคุณสมบัติเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และเพิ่มแรงดันเลือด ผู้ที่เคี้ยวหมากจึงรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า หมากจะให้ผลเกือบตลอดปี ปลูกง่าย การดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก โรคแมลงรบกวนน้อย ลงทุนไม่สูง จึงเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้สม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง ผลผลิตหมากนอกจากจำหน่ายเป็นหมากสดหรือหมากดิบแล้ว ยังมีการจำหน่ายเป็นหมากแห้ง ซึ่งการทำหมากแห้งมีความนิยม เพราะสามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน โดยหมากแห้งใช้ในอุตสาหกรรมฟอกหนัง ฟอกเส้นใย และทำยารักษาโรค และการใช้บริโภคในลักษณะของสมุนไพร ผลหมากสามารถใช้เป็นยาสมุนไพรในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เช่น ใช้สมานแผล แก้ท้องเสีย รักษาโรคเหงือกและฟัน เป็นต้น อินเดียเป็นประเทศที่มีผลผลิตลูกหมากประมาณ 50% ของผลผลิตลูกหมากทั้งหมดในโลก หรือประมาณ 330,000 ตันต่อปี โดยที่อันดับ 2 เป็นประเทศจีน มีผลผลิตประมาณร้อยละ 25 หรือประมาณ 162,250 ตันต่อปี อันดับ 3 คือประเทศเมียนมา ประมาณ 57,000 ตันต่อปี รองลงมาคือบังคลาเทศ อินโดนีเซีย ไทย มาเลเซีย ที่มีผลผลิตประมาณ 51,000 ตัน 41,000 ตัน 26,000 ตัน และ 1,300 ตันต่อปี ตามลำดับ ปัจจุบันที่อินเดีย ชนชั้นแรงงานยังนิยมกินหมากกันอยู่มาก และในเชิงธุรกิจก็มีการใช้หมากเป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมฟอกหนัง ฟอกเส้นใย ทำยารักษาโรค และการใช้บริโภคในลักษณะของสมุนไพร กล่าวคือ ลูกหมากเมื่อนำมาสกัดจะได้ไขมัน เมือก ยาง และสารอัลคาลอยด์ มีเทนนินสูง จึงสามารถใช้ในทางอุตสาหกรรม เช่น ใช้ทำสีต่างๆ ใช้ย้อมแหและอวน ซึ่งทำให้นิ่ม อ่อนตัว และยืดอายุการใช้งานได้นาน เส้นด้ายไม่เปื่อยเร็ว นอกจากนี้สามารถใช้สกัดทำยารักษาโรค เช่น ยาสมานแผล ยาขับพยาธิในสัตว์ ยาแก้ท้องเดิน ท้องเสีย ยาขับพิษ ยาทาแก้คัน น้ำมันนวด ยาขับปัสสาวะ และยาแก้ปากเปื่อย เป็นต้น ถึงแม้ว่าอินเดียจะมีผลผลิตลูกหมากจำนวนมากเป็นอันดับหนึ่ง แต่การบริโภคก็มากมายมหาศาลเป็นอันดับหนึ่งเช่นกัน โดยในแต่ละปีมีการบริโภคประมาณ 330,000 ตัน ทั้งการบริโภคในลักษณะทั่วไปและในเชิงธุรกิจ ซึ่งทำให้อินเดียต้องนำเข้าหมากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตามที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น อินเดียมีผลผลิตหมากมากกว่า 300,000 ตันต่อปี แต่ก็ต้องนำมาใช้บริโภคภายในประเทศทั้งหมด แถมยังต้องนำเข้าจากต่างประเทศ โดยการนำเข้ามา อินเดียนำเข้าหมากจากต่างประเทศมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ 1. บังคลาเทศ 2. อินโดนีเซีย 3. เมียนมา 4. เนปาล และ 5. ประเทศไทย อินเดียยังคงนำเข้าสินค้าหมาก ตราบใดที่ปริมาณผลผลิตยังน้อยกว่าปริมาณการบริโภคภายในประเทศ โดยที่ประชากรอินเดียก็เพิ่มขึ้นปีละหลายล้านคน แต่พื้นที่ปลูกหมากทั่วประเทศก็ยังเท่าเดิม และผลผลิตก็อาจจะเท่าเดิม หรือน้อยกว่าขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น อายุของต้นหมาก สภาพแวดล้อม และความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดิน เป็นต้น ดังนั้นตลาดสินค้าหมากอินเดียจึงเป็นตลาดสำคัญที่มองข้ามไม่ได้ ตลาดหมากไทย คนไทยไม่ได้กินหมาก แต่ตัวเลข 216% คืออัตราการเติบโตของการส่งออกหมากของประเทศไทย โดยในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2564 เมื่อเทียบกับยอดการส่งออกในช่วงเดียวกันของปี 2563 ยอดส่งออกหมากเพียง 4 เดือนในปี 2564 คิดเป็นมูลค่าถึง 1,835 ล้านบาท ซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงเวลา 4 เดือน ขณะนี้ประเทศจีนและประเทศอินเดียมีความต้องการผลผลิตหมากของประเทศไทยเป็นจำนวนมากแบบไม่จำกัดจำนวน โดยเฉพาะประเทศจีนต้องการผลหมากอ่อนเพื่อนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร ช็อกโกแลต สแน็ค ส่วนอินเดียต้องการหมากแก่ หมากสุกประมาณ 600 ตันต่อเดือน นำไปแปรรูปเป็นเครื่องฟอกย้อมเสื้อผ้าส่าหรีปริมาณมากหลากหลายสี และนำไปสกัดเป็นยารักษาโรคได้ หมากนิยมนำไปแปรรูปใน 3 ประเภทธุรกิจ ทั้งในอุตสาหกรรม เครื่องสำอาง และรับประทาน สำหรับการตลาดภายในประเทศไทยยังมีการบริโภคนำไปประกอบพิธีการต่างๆ เช่น งานแต่ง งานบุญ และตลาดต่างประเทศ โดยปัจจุบันมีการส่งออกไปยังไต้หวันปริมาณมาก จากเดิมส่งออกไปประเทศเมียนมาและอินเดีย ประเทศที่ส่งออกหมาก 15 อันดับแรกของไทย ได้แก่ 1. เมียนมา 2. บังคลาเทศ 3. เวียดนาม 4. ซาอุดิอาระเบีย 5. สหราชอาณาจักร 6. อินเดีย 7. สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 8. เยเมน 9. จีน 10. สหรัฐอเมริกา 11. ไต้หวัน 12. โอมาน 13. มัลดีฟส์ 14. ลาว และ 15. เดนมาร์ก ปัจจุบันแหล่งปลูกหมากที่เป็นเชิงการค้าของโลก ได้แก่ อินเดีย ศรีลังกา พม่า มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน อินโดนีเซีย และไทย โดยการปลูกในไทยส่วนใหญ่เป็นการปลูกในลักษณะผสมผสานร่วมกับพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นเพื่อเสริมรายได้ แหล่งปลูกในไทยส่วนใหญ่อยู่ในภาคใต้และภาคกลาง พื้นที่ปลูกหมากของไทยมีประมาณ 116,756 ไร่ ผลผลิตรวม 437,010 ตัน จังหวัดที่มีการปลูกหมากมากที่สุดคือ ชุมพร รองลงมาคือ นครศรีธรรมราช ระนอง ฉะเชิงเทรา พัทลุง ตรัง พังงา ระยอง นครปฐม และสุราษฎร์ธานี ตามลำดับ ข้อมูลจากสำนักส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ กรุงนิวเดลี ระบุว่าแรงงานอินเดียยังนิยมบริโภคหมาก และในเชิงธุรกิจ ใช้หมากเป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมฟอกหนัง ฟอกเส้นใย ทำยารักษาโรค การจำหน่ายภายในประเทศมี 3 รูปแบบ คือ 1. หมากสดหรือหมากดิบ การจำหน่ายในลักษณะนี้ส่วนมากชาวสวนจะนำหมากไปขายในท้องตลาด ในลักษณะของการขายปลีก โดยการนับจำนวนผลขาย ชาวสวนบางรายจำหน่ายผลผลิตในรูปแบบขายส่งให้กับพ่อค้าที่มารับซื้ออีกต่อหนึ่ง มีทั้งการนับจำนวนขายเป็นร้อยผล และการชั่งขายเป็นกิโลกรัม นอกจากนี้ชาวสวนบางรายขายเหมาผลผลิตให้กับพ่อค้า โดยพ่อค้าเป็นผู้รับผิดชอบในการเก็บเกี่ยวเองทั้งหมด ทั้งนี้ลักษณะหมากสดหรือหมากดิบที่ตลาดต้องการ คือผลใหญ่ ฝาด เนื้อดี และหน้าเต็ม การรับซื้อจะไม่แบ่งพันธุ์ แต่จะคละกันทั้งผลกลมแป้นและผลรี 2. หมากสงหรือหมากสุก หมากแห้งจากหมากแก่ เรียกว่าหมากสง หมากแห้งมีรสฝาด หมากสงคือหมากที่แก่จัดใช้กินแทนหมากดิบได้ ในกรณีที่หมากดิบหรือหมากสดมีจำนวนมากเกินไปจนเก็บไม่ทัน หรือราคาถูกมากๆ ชาวสวนบางรายจะปล่อยให้หมากในสวนแก่ และเอาไว้ขายในรูปของหมากสง โดยมีการจำหน่ายในลักษณะเช่นเดียวกับหมากสด แต่การจำหน่ายในรูปของหมากสงนี้ ราคาจะไม่ค่อยดีเหมือนกับหมากสดหรือหมากดิบ 3. หมากแห้ง ชาวสวนบางรายอาจทำหมากแห้งจำหน่ายให้กับพ่อค้าเป็นกิโลกรัม ส่วนใหญ่หมากแห้งที่ทำจากหมากดิบเกือบทั้งหมดจะใช้บริโภคในประเทศ ในขณะที่หมากแห้งจากหมากสงส่วนใหญ่ส่งออกจำหน่ายต่างประเทศ การส่งออกหมากไปจำหน่ายต่างประเทศมี 2 รูปแบบคือ 1. หมากสด การขายในรูปของหมากอ่อน อายุการเก็บเกี่ยวหมากอ่อน ระยะตั้งแต่เริ่มติดผลประมาณ 5 วันก็ตัดขายได้ หมากอ่อนระยะเริ่มติดผลประมาณ 5 วัน 1 กิโลกรัม จะมีประมาณ 190-200 ผล เป็นหมากอ่อนหน้าขาว ในช่วง 4 เดือนแรกของปี ตลาดที่รับซื้อหมากอ่อนประเภทนี้มากที่สุดคือไต้หวัน เนื่องจากไต้หวันนิยมบริโภคหมากอ่อน โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงาน และกลุ่มผู้สูงอายุ ทำให้ต้องมีการนำเข้าถึงปีละกว่า 1,000 ตัน 2. หมากแห้ง รูปของการส่งออกหมากแห้งจะเป็นหมากสงทั้งหมด ซึ่งการส่งออกหมากแห้งเริ่มมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น หลังจากที่การส่งออกหมากอ่อนของไทยประสบปัญหาการส่งออกไปตลาดไต้หวัน ทำให้ต้องหันมาแปรรูปเป็นหมากแห้งและส่งออกต่อไปในช่วง 4 เดือนแรกของปี ปัจจุบันหมากมีความสำคัญทางอุตสาหกรรมมากขึ้น โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมฟอกหนัง ฟอกเส้นใย ทำยารักษาโรค และการใช้บริโภคในลักษณะของสมุนไพร รวมทั้งการใช้ประกอบในงานพิธีกรรมต่างๆ สามารถสร้างรายได้เข้าประเทศ โดยไทยมีการส่งออกหมากทั้งในรูปแบบของหมากสดและหมากแห้ง ไทยมีข้อได้เปรียบในแง่ที่มีวัตถุดิบอยู่ในประเทศ แต่ยังขาดการศึกษา วิจัย และการส่งเสริมการใช้ในภาคอุตสาหกรรมให้กว้างขวางมากกว่าในปัจจุบัน การทำหมากแห้งนั้นมีหลายวิธี ดังนี้ 1. หมากแห้งที่ทำจากหมากดิบมี 5 ชนิด ได้แก่ หมากซอย หมากกลีบสับ หมากเสี้ยวหรือหมากเจียนหมากจุก และหมากป่น อัตราส่วนหมากดิบทำเป็นหมากแห้ง คือใช้หมากสด 1,000 ผล จะทำหมากแห้งได้ 5 กิโลกรัม 2. หมากแห้งที่ทำจากหมากแก่หรือหมากสงมี 4 ชนิด คือ หมากหั่นหรือหมากอีแปะ หมากผ่าสองหรือหมากผ่าซีก หมากผ่าสี่ และหมากแห้งทั้งเมล็ด อัตราส่วนการทำหมากสงเป็นหมากแห้งก็คือ หากใช้หมากสง 1,000 ผล จะสามารถทำหมากแห้งได้ 14-15 กิโลกรัม